แม่
อืม
เสียมาหมื่นเดียวเอง
อืม
โทรศัพท์เครื่องสำอางไม่พอจะกลับมาเอาเอาของมาเอาตังคืนไปไม่ซีเรียสเลยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลครับในไทยนิวทอล์กนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยนะครับประเด็นที่กำลังร้อนกันอยู่นะครับคือต้องบอกว่าหลายวันที่ผ่านมานะครับสำหรับกรณีคุณพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์คนดังนะครับที่เพิ่งถูกทางสบสเนี่ยสั่งปิดคลินิก อิสคิวคลินิกเวชกรรมเนี่ยนะครับคลินิกเสริมความงามของเธอเนี่ยเป็นเวลาสามสิบวันที่สาขาห้วยขวางนะครับหลังจากที่มีการนำหมอเถื่อนเนี่ยเข้ามาทำงานนะครับซึ่งก็ถูกจับกุมไปแล้วเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าดราม่าหลายอย่างครับคุณพิมรี่พายทั้งหมอเถื่อนแล้วก็ล่าสุดก็มีเรื่องกล่องสุ่มอีกนะครับวันนี้ครับทาง TNews ออนไลน์และตัวผมเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางทนายรัชพลนะครับศิริสาครครับทนายความชื่อดังนะครับที่ตัวท่านเนี่ยนะครับโพสต์ข้อความผ่าน Facebook รัวๆเลยครับว่าคุณพิมรี่พายควรออกมาชี้แจงได้แล้วนะครับก่อนจะระบุอีกครั้งว่าใครจะแจ้งความพรพก็คือพิมรี่พายนะครับพรุ่งนี้ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับไปเจอกันที่สน.ห้วยขวาง สิบโมงนี่ครับผมพูดคุยหลายประเด็นนะครับกับทางพี่ทนายรัชพลนะครับนี่ครับลองไปรับชมกันครับ
เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทางคุณพิมรี่พายเนี่ยนอกจากที่จะมีการชดใช้ค่าเสียหายแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าจะมีการรับผิดชอบในส่วนอื่นหรือไม่อย่างไรครับผม
ก็คือพรุ่งนี้จะไปสน.ห้วยขวางไปเอาผิดสองกรณีคือกรณีของกล่องสุ่มแล้วก็คลินิกถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับผม
ก็คือกรณีที่จะไปดูว่าจะมีการเยียวยาอะไรยังไงบ้างนะครับกรณีกล่องสุ่มแล้วก็คลินิก
ครับ ครับ
นะครับ
ครับก็ผมก็เรียนเชิญนะครับทางผู้เสียหายกล่องสุ่มที่ได้รับความเสียหายนะครับวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีหกสี่นะครับเวลา สิบโมงตรงที่สน.ห้วยขวางนะครับใครที่อยากจะไปร้องเรียนหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็มาเข้ามาคุยพูดคุยกันได้ครับผมครับ
และเบื้องต้นที่พี่รวบรวมผู้เสียหายเนี่ยมีเยอะไหมครับตอนนี้
ไม่สามารถตอบจำนวนได้ครับเพราะว่าผมก็แล้วแต่นะครับว่าใครสมัครใจอยากจะมาพูดคุยหรือว่ามาร้องเรียนนะครับเราก็รับเรื่องอยู่นะครับวันพรุ่งนี้ครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาคุยได้ครับ
โอเคครับยืนยันว่าพรุ่งนี้สองเรื่องคือกล่องสุ่มกับกรณีคลินิกนะครับ
ครับผมใช่ครับผม
และทางที่มันมีอยู่โพสต์โพสต์หนึ่งที่พี่โพสต์เนี่ยบอกว่าให้คุณพิมรี่พายเนี่ยควรจะออกมาชี้แจงพี่คิดว่าควรจะชี้แจงเรื่องอะไรครับ
คือตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เรื่องได้เงินคืนนะครับลูกค้าเนี่ยเขาบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากได้เงินคืนนะครับแต่ว่าเขาอยากได้ความพึงพอใจมากกว่านะครับเพราะว่าเครดิตของคุณพิมรี่พายเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เขาคิดว่าการซื้อของเนี่ยหรือว่ากล่องสุ่มเนี่ยน่าจะได้รับความพึงพอใจแต่ปรากฏว่าสินค้าที่ได้รับเนี่ยครับมันเป็นสินค้าที่อาจจะใกล้หมดอายุนะครับหรือว่ามีปัญหานะครับในส่วนนี้เขาอยากได้รับการชี้แจงนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับการคืนเงินถือว่าโอเคเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นการเยียวยาส่วนหนึ่งแต่ที่เขาสงสัยเนี่ยคือสินค้าพวกนี้มันมาได้ยังไงนะครับคุณไปซื้อสินค้าจากไหนมามาส่งให้นะครับหรือแล้วก็เจตนาเนี่ยครับมันมันใส่ผิดหรืออะไรยังไงทำไมความเสียหายมันถึงมันถึงเกิดได้ เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากนะครับก็เลยอยากให้ชี้แจงในส่วนนี้ว่าสินค้าพวกนี้ไปเอามาจากไหนแล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงครับ
ทีนี้กรณีไปศัลยกรรมแล้วเกิดมีความผิดปกติของใบหน้าตาตกอะไรต่างๆนานาเนี่ยในข้อกฎหมายคุณพิมรี่พายจะมีความผิดอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ตรงนี้ผมไม่ติดใจคุณพิมรี่พายในเรื่องความผิดทางอาญานะครับเพราะว่าคงไม่มีใครเจตนาที่จะทำให้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความประมาทนะฮะเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจซึ่งตรงนี้มันมีโทษจำคุกนะครับตรงนี้จริงๆก็ไม่ติดใจอีกนะแต่ว่าเอ่อในส่วนที่เราไปเนี่ยอยากจะให้ออกมานะครับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาคุยกันในเรื่องค่าเสียหายให้มันชัดเจนเพราะว่าตัวผู้เสียหายเองเนี่ยเขากลัวคุณพิมรี่พายนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็มีเครดิตดีมากนะครับเขาก็กลัวทั้งคุณพิมรี่พายทั้งกลัว เอฟ ซี จะมาถล่มเขา นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็อยากใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับก็อยากให้ชัดเจนเท่านั้นเองนะฮะในเรื่องของการเยียวยาค่าเสียหายนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะมีการชดใช้ค่าเสียหายกันอย่างไรบ้างก็เลยเอ่อต้องไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายครับผม
ก็คือต้องการให้คุณพิมรี่พายเนี่ยออกมาเจรจามาคุยหน่อยถูกต้องไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ คือผมเชื่ออยู่แล้วอ่ะนะฮะว่าคุณพิมรี่พายก็ไม่ได้ทิ้งนะจริงๆแล้วอ่ะนะครับเขาก็โทรคุยกันก็ดูแลกันอยู่เพียงแต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องจำนวนเงินที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายเพราะว่าน้องเนี่ยต้องไปหาหมออยู่ตลอดเวลานะครับก็เลยอยากจะได้ความชัดเจนตรงนี้เท่านั้นเองครับผมไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย
ครับทีนี้ผมขอถามกรณีหมอปลอมของคลินิกคุณพิมรี่พายนะครับ คุณพิมรี่พายเนี่ยจะกลายเป็นว่าคุณพิมรี่พายจะมีความผิดไปด้วยไหมครับเพราะว่ามีการไปจ้างหมอปลอมมาในคลินิก
ครับคือในคดีอาญาเนี่ยอาจจะต้องดูเจตนานิดนึงนะครับถ้าหากว่าเขามีเจตนาที่จะจ้างหมอปลอมนะครับซึ่งก็น่าจะค่าจ้างถูกกว่าหมอจริงนะฮะถ้าเขามีเจตนาอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นความผิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อเขาไม่ได้เจตนานะครับแต่ว่าเขาไม่รู้จริงๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นความผิดนะฮะในในส่วนของคดีอาญาเนี่ยซึ่งมีโทษจำคุกเนี่ยเขาต้องดูที่เจตนาครับแต่ในส่วนนี้ผมก็เชื่อนะว่าเขาคงไม่ได้เจตนาหรอกครับในเรื่องหมอปลอมมา
ทีนี้ครับไปประเด็นกล่องสุ่มนะครับคุณพิมรี่พายเนี่ยจะโดนดำเนินคดีไหมครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยผมเคยคุยกับพี่รณรงค์เพราะว่าสินค้าในกล่องสุ่มเนี่ยถ้าราคามันไม่ถึง หนึ่งหมื่น เข้าข่ายผิดกฎหมายถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับคือมันต้อง โดนหลายข้อเลยนะครับคือตามที่คุณพิมรี่พายเขาขายเรื่องกล่องสุ่มเนี่ยเขาบอกว่าสินค้าที่จะได้เนี่ยมันจะต้องเท่ากับมูลค่าที่ซื้อหรือไม่ก็มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสินค้าเนี่ยมันต่ำกว่าราคาที่ซื้อนะครับก็ถือว่าคุณเนี่ยมีการเอ่อให้มีการเสี่ยงโชคนะครับมีส่วนได้มีทั้งได้มีทั้งเสียนะครับก็เข้าข่ายเรื่องของพรบการพนันนะครับแล้วก็การที่คุณหลอกว่าสมมุตินะอันนี้สมมุตินะถ้าเกิดว่าบอกว่า ได้สินค้าเท่ากว่าหรือมากกว่านะครับแต่ว่าในความเป็นจริงคุณส่งสินค้าที่มันต่ำกว่าราคามาให้เนี่ยนะครับก็เข้าข่ายเป็นการหลอกลวงแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของฉ้อโกงประชาชนเพราะว่าคุณได้เงินของเขาไปนะครับนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของพรบคอมนะครับเพราะว่าเป็นการไลฟ์สดทาง Facebook นะครับหรือว่าทาง YouTube ก็ตามนะฮะอันนี้ก็เป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ประชาชนเสียหายนะครับอันนี้โทษสูงสุดเนี่ยคุกห้าปีปรับหนึ่งแสนนะครับก็อาจจะต้องดูของในเรื่องของเจตนาอีกทีหนึ่งนะครับว่าสินค้าที่มันต่ำกว่าราคาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับคุณจงใจหรือเปล่าหรือว่าเจตนาหรือเปล่าถ้าเจตนาเนี่ยก็เป็นความผิดถ้าไม่เจตนาก็ไม่เป็นความผิดครับ
ผมขออนุญาตถามเพิ่มเติมคือล่าสุดเนี่ยคุณพิมรี่พายเขาออกมาชี้แจงเขาบอกว่าประเด็นกล่องสุ่มเนี่ยเขาให้ลูกน้องเขาจัดการ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยคือ
ก็ลูกน้องก็จัดการแล้ว คือบางทีเรามันสามารถเล็งเห็นผลได้หรือเปล่าให้ให้ลูกน้องที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องมาจัดการเนี่ยมันก็สามารถเขาเรียกว่าเล็งเห็นผลได้ว่าคุณเนี่ยจะต้องเอาสินค้าที่ไม่ดีใส่เข้าไปแล้วสินค้านี้ไปซื้อมาจากไหนครับคุณไม่ได้ดูแลเลยเหรอนะครับผมอันนี้ก็อาจจะต้องไปสืบสวนสอบสวนกันอีกทีนึงครับ
ถ้าถึงขั้นว่าเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคไหมครับ
ต้องดูเจตนานะฮะตรงนี้ต้องให้ตำรวจไปสอบสวนอีกทีนึงการซื้อของมาเนี่ยซื้อยังไงแล้วทำไมของที่ได้มามันถึงเป็นแบบนั้นนะครับเห็นทางตามข่าวก็บอกว่าใกล้จะหมดอายุบ้างหรือว่าบางอันเนี่ยสนิมขึ้นบ้างเนี่ยครับพวกเนี้ยหรือว่ายิ่งถ้าหมดอายุเลยนี่ยิ่งชัดเจนเลยเพราะว่าของหมดอายุเนี่ยมันไม่มีราคาแล้วนะครับถ้าเอามาส่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าทำไมส่งของแบบนี้มาก็เขาอาจจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันอีกทีนึงนะครับเพื่อค้นหาเจตนาที่แท้จริงครับผมว่ามีเจตนากระทำความผิดทางกฎหมายหรือเปล่าครับ
ทีนี้คุณพิมรี่พายเขาออกมาบอกเขาว่าถ้ากล่องสุ่มกล่องไหนมีปัญหาเนี่ยเขายินดีจะคืนเงินเลยเอาเอาของคืนมาได้เดี๋ยวเขาคืนเงินให้เลยอันแบบนี้จบไหมพี่
เรื่องคืนเงินนะครับเป็นการเยียวยาค่าเสียหายอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าส่วนการกระทำความผิดเนี่ยถ้าความผิดมันสำเร็จแล้วมีการสมมุตินะฮะมีการหลอกลวงสำเร็จแล้วได้เงินจากผู้เสียหายไปแล้วพวกนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะพ้นผิดได้นะครับเพราะว่าความผิดมันสำเร็จแล้วก็ต้องรับโทษทางกฎหมายแต่ว่าการคืนเงินเนี่ยอาจจะทำให้การรับโทษเนี่ยเบาลงก็ได้นะครับผมก็ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่มีการรับเงินรับคืนของนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่รับคืนของด้วยซ้ำอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับครับ
คือประเด็นกล่องสุ่มตอนนี้ต้องบอกว่าสังคมเนี่ยบางเฉพาะ เอฟ ซี อย่างตรงไปตรงมา เอฟ ซี คุณพิมรี่พายเขาบอกว่ากล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่มจะมาบางคนบอก หนึ่งหมื่น จะมาหวังรถหวังทองอะไรมากมายเนี่ยนะครับแต่ประเด็นที่พี่ทนายรัชพลจะบอกว่าก็คือประเด็นมันอยู่ที่สิน คุณภาพของสินค้าในกล่องถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับคือกล่องสุ่มเข้าใจนะฮะว่าเราไม่รู้เนี่ยว่าจะได้อะไรมาบ้างนะครับแต่ที่คุณบอกมาเนี่ยคือของข้างในเนี่ยมันจะต้องเอ่อมีราคาที่เท่ากับจำนวนเงินที่เราจ่ายไปหรือว่าของที่ได้เนี่ยจะต้องมีราคาสูงกว่านะครับแต่สิ่งที่มันเป็นข่าวอยู่เนี่ยก็คือสินค้าเนี่ยมันคุณภาพหรือว่าราคาเนี่ยมันน่าจะต่ำกว่าจำนวนเงินที่จ่ายไปนะครับมันก็เป็นเรื่องของของความพึงพอใจว่าเอ๊ะทำไมเราจ่ายไปสมมติหมื่นนึงเนี่ยทำไมเราได้ของที่มัน ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับหรือว่าของที่มันมีสนิมซึ่งอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะครับซึ่งถ้าดูมูลค่าแล้วเนี่ยมันน่าจะต่ำกว่าราคาที่จ่ายไปนะครับก็เลยมีปัญหาขึ้นมานะตรงนี้ก็คงต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับก็ขึ้นอยู่กับทางผู้เสียหายว่าเขาจะดำเนินคดีหรือเปล่าครับผม
ครับ ทีนี้ครับ มันมีคอมเมนต์นะครับ ต้องยอมรับว่ามี เอฟ ซี ของคุณพิมรี่พายบางส่วนเนี่ยมาถล่มนะครับ ถล่มบรรดาทนายบอกว่าหิวแสงหรือเปล่า
ครับ
ทำไมถึงมาโหนคุณพิมรี่พายหรือเปล่า
คือในส่วนนี้ครับก็ต้องบอกนะครับว่าทางผู้เสียหายเขามาร้องเรียนนะครับเราก็ทำงานของเรานะครับไม่ได้เกี่ยวกับหิวแสงถ้ามันไม่เกิดปัญหาหรือว่าถ้าไม่มีประเด็นนะครับเราเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นการทำงานนะครับตามวิชาชีพนะครับเราก็ไปพาผู้เสียหายไปแจ้งความก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมไม่จำเป็นต้องหิวแสงนะฮะ ครับ
โอเคครับ ก็ยืนยันว่าพรุ่งนี้สน.ห้วยขวางใช่ไหมครับพี่
ครับวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมเอ่อ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับหกสี่เวลา สิบโมงตรงที่สน.ห้วยขวางครับเอ่อผู้เสียหายที่ในเรื่องของกล่องสุ่มนะครับใครที่อยากจะเข้ามาร้องเรียนหรือว่าพูดคุยก็มากันได้นะครับผมครับ
ครับ ก็คือประเด็นกล่องสุ่มกับคลินิกพรุ่งนี้ที่จะไปร้องทุกข์กันถูกต้องไหมครับ
ครับใช่ครับผมครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับพี่
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ นะครับ พี่ทนายรัชพลก็ยืนยันว่าสองประเด็นที่จะไปพรุ่งนี้ก็คือกรณีกล่องสุ่มด้วย และก็กรณีคลินิกหมอเถื่อนด้วยนะครับ ที่มีผู้เสียหายเนี่ยไปร้องทุกข์นะครับ พี่ทนายก็ยืนยันว่าไม่ได้หิวแสงหรือว่าโหนคุณพิมรี่พายแต่อย่างใด แต่ว่ามีผู้มาขอความช่วยเหลือนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับไทยนิวทอล์คครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ